สวัสดีครับ พบกับสินค้าไฮไลท์ของการประมูลเดือนนี้ คันนี้เป็นรถขุดฮิตาชิ ZX 60 คันนี้เป็นหัวเก๋งครับ เป็นแทรคเหล็ก มอเตอร์ตัวเดินสวย ฟัน sprocket ยังใช้ได้อีกนานเลยครับ ใบมีดดัน สวยกิ๊บ คันนี้เป็นบูมตรงครับ ติดลายไปปิ้ง หรือว่าลายหัวกระแทกมาด้วยพร้อมบุ้งกี๋ครับ สภาพในเก๋งสวยมากครับ มีฟังก์ชันการทำงานครบตามรุ่นเลยครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 4 สูบครับ Isuzu 4JG1 สภาพภายนอกสวยๆ พร้อมใช้งานเลยครับ มีคันเดียวในงานประมูล ใครสนใจ เชิญที่งานประมูลได้เลยครับ พบกับรถขุด ZX60 ได้ในงานประมูลเดือนนี้ แล้วพบกันนะครับ